สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม 2565 นะครับ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ซึ่งข่าวสารมาตรการต่างๆในช่วงนี้นะครับ ก็ดูเหมือนกับว่าสื่อต่างๆนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องเดิมซ้ำๆนะครับ ก็คงไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับจะไป สรุปจบอยู่ที่การรอมติครม.เท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการ เรื่องของคนละครึ่งนะครับ เรื่องของมาตรการต่างๆที่จะออกมาช่วยเหลือนะครับประชาชนนะครับ ในช่วงที่สินค้าราคาแพงนะครับ ล่าสุดครม.ก็ได้อนุมัติให้กระทรวงพาณิชย์นั้นไปทำโครงการจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับ โดย กระทรวงพาณิชย์เองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจัดจุดจำหน่ายสินค้าราคาถูกทั่วประเทศนะครับ ในตอนนี้ก็ยังไม่เห็นข่าวสารเพิ่มเติมว่ามีการ ประกาศออกมาว่า ให้มีการไปจับจ่ายได้ที่ไหนบ้างนะครับ แต่ว่าจะเป็นในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ ก็คงต้องติดตามในส่วนของส่วนราชการในท้องที่นะครับ ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ไปจับจ่ายสินค้าราคาประหยัดได้ที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงสิ้นเดือนมกราคมนะครับ ก็คง ไม่มีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะรับฟังข่าวใหม่นะครับ คลิปนี้สามารถข้ามไปก่อนได้นะครับ ไม่มีนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลานะครับ ผมจะสรุปภาพรวมของ ทุกมาตรการนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตั้งต้นกันว่าตอนนี้ทุกมาตรการนั้นมีความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไร หลังจากนี้ไปเราจะต้องเตรียมติดตามประเด็นใดบ้าง และมีแผนการ ใช้สิทธิ์นะครับ ในเรื่องของกลุ่มต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอเริ่มที่โครงการที่ ไม่ได้กล่าวถึงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือโครงการที่ชื่อว่าช้อปดีมีคืนนะครับ จริงๆช้อปดีมีคืนหลายท่านนะครับที่กำลังสนใจก็อาจจะเข้าร่วมโครงการดำเนินการไปแล้วนะครับช้อปดีมีคืนนั้นสำหรับคนที่มีรายได้สูง นะครับ สูงในระดับที่จะต้องเสียภาษี การช้อปดีมีคืนนะครับ โครงการนี้หมายถึงการที่ไปจับจ่ายกับร้านค้าอะไรก็ได้ที่จดทะเบียน VAT เก็บใบกำกับภาษีไว้นะครับ สูงสุด 30,000 บาท การจับจ่ายตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ สะสมไว้แล้วก็ไปยื่นภาษีนะครับในปีหน้านะครับ คือเป็นการยื่นภาษีปี 65 ช่วงต้นปี 66 การช็อปสูงสุด 30,000 บาทนั้นก็จะไปลดหย่อนภาษีได้ตามเกณฑ์การเสียภาษีของแต่ละท่านซึ่งไม่เท่ากันนะครับ ภาษีที่ถูกลดลงไปก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าผู้ร่วมโครงการนั้น มีฐานรายได้สูงแค่ไหนนะครับยิ่งรายได้สูงก็ยิ่งได้ลดภาษีเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะจับจ่ายได้นะครับก็จะกำหนดระยะเวลาไว้ถึงวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับ โครงการนี้ถ้าหากว่าใครนะครับจะเข้าร่วมไม่ต้องลงทะเบียนครับเราทำของเราเองนะครับแค่เก็บใบกำกับภาษีนะครับไว้แค่นั้นเอง นอกจากนั้นแล้วคนที่เข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนนะครับ เมื่อถึงเวลาคนละครึ่งเฟส 4 อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็ทำได้ไม่ทับซ้อนกันด้วยนะครับนี่คือ โครงการแรกนะครับ โครงการที่2นะครับก็คือกลุ่มของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการรอวันที่1กุมภาพันธ์เงินเข้าบัตรตามปกติทุกอย่าง300 200ต้นเดือนนะครับกลางเดือนก็มีค่าน้ำค่าไฟวันที่18นะครับวันที่22สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการก็เหมือนเดิมมีเงินส่วนต่างผู้พิการเข้า200บาทเหมือนเดิมนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ทราบกำหนดเวลาชัดเจนว่าจะเข้าเมื่อไหร่แต่คาดว่าจะเข้ามาช่วงเดียวกันกับที่มีโครงการคนละครึ่งเฟส4นะครับก็คาดว่าจะทำให้ยอดเงินในการใช้จ่ายทั้งเดือนนั้นนะครับอาจจะมีการเติมเงิน2แบบ แบบแรกก็คือทำให้บัตร200 300กลายเป็น500เท่ากัน หรืออีกแบบหนึ่งคือบวก500เข้าไปกลายเป็น700 800ก็เคยมีแล้วทั้ง2แบบนะครับขึ้นอยู่กับว่า ทางรัฐบาลจะตัดสินใจเติมเงินแบบไหนก็ต้องดูงบประมาณประกอบด้วย ฉะนั้นแล้ว เดือนกุมภาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมนะครับก็รอข่าวว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อจะเข้ามาช่วงไหนจะเข้ามาต้นเดือนเลยไหมหรือจะเข้ามาช่วงปลายเดือนนะครับแล้วระยะเวลาในการให้ใช้เงินเพิ่มกำลังซื้อจะเป็นเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของกลุ่มเปราะบางที่เคยใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนที่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมกราไม่มีเงินเข้านะครับกุมภาก็รอเงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะเข้าบัตร ประชาชนพร้อมกันกับบัตรสวัสดิการนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คนละครึ่งเฟส4นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น2กลุ่มย่อยก็คือคนละครึ่งเดิมเฟส3ตอนนี้ มกราคมไม่มีโครงการคนละครึ่งนะครับ เมนูคนละครึ่งในแอปเป่าตังก็จะหายไปไม่ต้องตกใจนะครับถ้าหากว่าขึ้นมาระบบขึ้นมาให้อัปเดตก็กดอัปเดตไป วันที่14 กุมภาพันธ์คนละครึ่งคนที่อยู่ในเฟส3เดิมเปิดแอปเป่าตังขึ้นมาจะพบเมนูให้กดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ ก็กดยืนยันรับสิทธิ์ไปนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์เริ่มใช้สิทธิ์วันที่21 กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนคนใหม่ที่อยากจะลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยนะครับสามารถลงทะเบียนเป็นรายใหม่ได้ใครบ้างที่ลงทะเบียนได้ก็ทุกคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการนะครับคนที่มีบัตรสวัสดิการไม่สามารถลงได้เพราะว่าบัตรสวัสดิการจะมีเติมเงินเพิ่มกำลังซื้ออยู่แล้วนะครับขอแค่ไม่มีบัตรสวัสดิการอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการ ช้อปดีมีคืนนะครับก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ด้วย เมื่อปลายปีมีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับก็มาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ได้ด้วยนะครับสมัครในฐานะรายใหม่เลยนะครับก็จะมีการเปิดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับคนละครึ่ง .com ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็เตรียมยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังแล้วก็ เริ่มใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งรายเก่ารายใหม่ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป วงเงินที่จะเข้ามาหลายสื่อก็คาดการณ์กันว่าเป็น 1,500 บาทนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ระยะเวลานะครับคาดว่า 2-3 เดือนนะครับ ก็ ทีนี้ ก็จะขอตอบคำถามนะครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าในช่วงที่ว่างเว้นไปนะครับคนที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส 3 เดิมรอใช้เฟส 4 อยู่นะครับปรากฏว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับ หลักการก็คือว่าการที่ท่านจะลบแอปเป๋าตังแล้วไปลงแอปเป๋าตังใหม่หรือแม้กระทั่งไป ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังในเครื่องอื่นนะครับ ทำได้หมดนะครับแอปเป๋าตังลบแล้วก็ลงใหม่ได้เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ลงแอปเป๋าตังใหม่ จะต้องยืนยันตัวตนใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนเบอร์ก็ตามท่านจะต้องเก็บโทรศัพท์เบอร์เดิมไว้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่จะมีการยืนยัน OTP ระบบจะส่งรหัส OTP ไปที่เบอร์เดิมที่เคยลงทะเบียนไว้เท่านั้น คำว่าเบอร์นั้นหมายถึงเบอร์จริงๆไม่เกี่ยวกับเครื่องโทรศัพท์นะครับขอให้เบอร์นั้นซิมเบอร์นั้นสามารถรับ SMS ที่เป็น OTP ได้ แล้วเอา OTP นั้นไปใส่ในแอปเป๋าตังที่ถูกติดตั้งใหม่แม้แอปเป๋าตังนั้นจะติดตั้งในเครื่องอื่นนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเบอร์เดิมนะครับ ที่ยังสามารถรับ OTP ได้ไม่ว่าแอปเป๋าตังที่ลงใหม่จะอยู่เครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ก็ตามนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่า เรายังมีเบอร์เดิมอยู่ไม่เป็นไรครับเราจะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเราจะลบเราโหลดใหม่กี่ครั้งก็ได้เพียงแต่ว่าการลงแอปเป๋าตังใหม่อาจจะยุ่งยากนะครับตรงที่จะต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับแล้วก็รับ OTP ใหม่นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดเปลี่ยนเบอร์ไปเลยเบอร์เก่าไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับยกเลิกไปแล้วอันนี้ก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนเบอร์ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานั่นเองนะครับนี่คือการเตรียมตัวนะครับสำหรับ คนละครึ่ง คนที่อยู่เฟส 3 เดิมแล้วก็รอใช้สิทธิ์เฟส 4 นะครับ ในการยืนยันที่จะรับสิทธิ์นั้นนะครับก็มีประเด็นนิดหนึ่งนะครับช่วงเฟส 2 มาเฟส 3 มีความเข้าใจผิดกันเยอะว่า รัฐบาลล็อกสิทธิ์ไว้ให้นะครับในช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าทางธนาคารกรุงไทยสื่อสารออกมาในช่วงเฟส 2 มาเฟส 3 ว่า สิทธิ์มีจำกัด แปลว่าทั้งคนใหม่คนเก่าก็ต้องแย่งสิทธิ์กันถ้าหากว่าสิทธิ์เต็มก่อนก็จบนะครับก็อาจจะไม่ทันได้รับสิทธิ์นะครับก็ทำให้ ช่วงเฟส 2 เฟส 3 คนเก่าเกิดความสับสนว่าตกลงต้องรีบแย่งลงทะเบียนไหมนะครับ หลายคนก็เข้าใจว่าเขาล็อกไว้ให้อยู่แล้วเป็นโควต้าซึ่งข้อที่จริงในเฟส 2 มาเฟส 3 ก็คือว่าไม่ได้ล็อกนะครับคือใช้ลำดับก่อนหลังแปลว่าคนเก่าถ้ากดยืนยันช้าก็จะถูกคนใหม่เข้ามาแทนที่จนสิทธิ์เต็มนะครับแต่ปัญหาดังกล่าวไม่เกิดก็เพราะว่าในช่วงเฟส 2 มาเฟส 3 นั้นรัฐบาลเพิ่มสิทธิ์นะครับในจำนวนที่มากเพียงพอนะครับถ้าหากว่าท่านจำได้เฟส 3 นั้นสิทธิ์เต็มช้ามากนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่มสิทธิ์อย่างเพียงพอนั่นเองนะครับแต่รอบนี้ก็ต้องคอยดูว่าจะเป็นการ กดยืนยันรับสิทธิ์แบบมาก่อนได้ก่อนอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีการรับลงทะเบียนคนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันก็จะคล้ายๆกันกับเฟส 2 มาเฟส 3 แต่คาดว่าปัญหานี้อาจจะน้อยลงเพราะว่า จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ก็มากมากอยู่แล้วแล้วก็การรับเพิ่ม ก็ยิ่งทำให้สามารถรองรับได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่คนก็จะกดยืนยันรับสิทธิ์กันในวันแรกอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องคอยดูว่าระบบจะรับได้หรือไม่จะมีปัญหาหรือไม่นั่นเองนะครับ และนี่คือ3โครงการคู่ขนานที่จะเกิดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์นะครับก็คือคนละครึ่งเฟส4นะครับเติมเงินบัตรสวัสดิการแล้วก็เติมเงินบัตรประชาชนแล้วหลังจากนั้นคาดว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นก่อนนะครับก็อาจจะต้องมาดูกันว่าใครบ้างที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเกิดหลังคนละครึ่งเฟส4แปลว่าทุกคนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้หมดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคนที่ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับแต่ถ้าหากว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกิดขึ้นก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยนะครับก่อนที่จะถึง14 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งจริงๆก็เป็นไปได้ยากนะครับแต่ยกตัวอย่างถ้าหากว่าเป็นไปได้จริงๆ ถ้าหากว่ามีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก่อน14 กุมภาพันธ์แล้วประกาศผลทันก็แปลว่าคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่นี้นะครับก็จะไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 ได้ทันนะครับเพราะว่า คนละครึ่งนั้นอย่างไรก็ตามก็ต้องห้ามคนที่มีบัตรสวัสดิการนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าการลงทะเบียนนะครับท้ายที่สุดแล้วก็จะเกิดขึ้นหลังจากโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั่นเองช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงมีนาเมษาเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสรุปความคืบหน้าทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้รอแค่มติครม.นะครับที่จะกำหนดวันเวลาในการลงทะเบียนเท่านั้นนะครับหน่วยลงทะเบียนเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับช่องทางการลงทะเบียนมีทั้งออนไลน์มีทั้งการไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนเหมือนรอบเดิมแล้วก็มีการ ลงไปถึงที่บ้านสำหรับผู้ที่ออกจากบ้านไม่ได้เช่นสูงอายุพิการป่วยติดเตียงนะครับความพิเศษก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 65 นี้จะใช้บัตรประชาชนและจะตัดสิทธิ์ได้ทุกเมื่อเมื่อตรวจพบว่า ท่านขาดคุณสมบัติหรือตกเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งโดยไม่ต้องมาทบทวนสิทธิ์กันเป็น นานๆครั้งแบบนี้นะครับคือจะมีระบบ AI ตรวจสอบตลอดเวลานะครับเมื่อพบข้อมูลที่ เป็นการผิดเงื่อนไขก็ตัดสิทธิ์ได้เลยนะครับในแต่ละคนนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นั้นนะครับผู้ที่เป็นรายเก่าเดิมนะครับก็ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับสาเหตุเนื่องจากว่าคุณสมบัตินะครับของผู้ถือบัตรในรอบนี้เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นแล้วรายเก่าก็เลยต้องเข้ามาเพื่อที่จะยืนยันคุณสมบัติว่าเป็นไปตามคุณสมบัติใหม่นะครับที่กำหนดไว้หรือไม่นั่นเองนะครับ แล้วความพิเศษก็คือจะใช้หลักเกณฑ์รายได้ครอบครัวนะครับ ก็เน้นย้ำว่าครอบครัวนั้นไม่ใช่ครัวเรือนไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านไม่ได้ตัดสินความเป็นพ่อแม่ลูกนะครับเราดูกันที่พ่อแม่ลูกหรือสามีภรรยาบุตรนับเป็นหนึ่งครอบครัวนะครับถ้าหากว่าบุตรอายุเกิน18ก็นับไปเป็นครอบครัวใหม่แยกตัวออกไปเป็นคนเดียวนะครับ แล้วยกตัวอย่างง่ายๆครับเช่นครอบครัวใหญ่ ต้องเรียกว่าครัวเรือนใหญ่1ทะเบียนบ้านมีปู่ย่าตายายนะครับมีพ่อแม่มีลูกนะครับซึ่ง ลูกอาจจะอายุยังไม่ถึง18นะครับแล้วยังมีครอบครัวย่อยเช่นมีเขยสะใภ้บุตรอันนี้จริงๆแล้วมีต้อง3ครอบครัวย่อยเช่นปู่ย่ารายได้ครอบครัวนั้นคือแค่ปู่กับย่า นะครับ พ่อแม่ลูกก็รายได้นี้แค่3คนนะครับลูกอายุต่ำกว่า18นะครับแล้วอาจจะมีเขยสะใภ้หลานก็อีกครอบครัวหนึ่งแปลว่าจะคิดเป็นชั้นๆไปนะครับครอบครัวใครครอบครัวมันไม่ได้เอามารวมทั้งครัวเรือนใหญ่นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราไม่ได้ดูว่าแต่ละบุคคลนั้นอาศัยอยู่ที่ไหนแล้วก็กับใครนะครับความเป็นพ่อแม่ลูกหรือสามีภรรยาบุตรนั้นดูความสัมพันธ์ไม่ได้ดูว่าเจ้าตัวอยู่ที่ไหนฉะนั้นแล้วต่อให้3คนอยู่คนละที่กันก็คิดความเป็นพ่อแม่ลูกเป็นหนึ่งครอบครัวนะครับฉะนั้นแล้ว ไม่สามารถตัดสินได้ด้วยทะเบียนบ้านนะครับจึงไม่ต้องดูทะเบียนบ้านนะครับฉะนั้นแล้ว ลืมเรื่องทะเบียนบ้านไปก่อนเลยครับว่าในทะเบียนบ้านนั้นจะมีชื่อใครหรือเราจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไหนไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ส่วนวิธีการคิดรายได้ครอบครัวนั้นมี2แนวทาง1ก็คือเอามารวมกันแล้วก็เฉลี่ยแล้วก็บอกว่าไม่เกินเท่าไหร่เช่นไม่เกิน 100,000 หรืออีกแบบหนึ่งเอามาบวกกันทุกคนแล้วบอกว่าห้ามเกิน 200,000 ทั้ง2แนวทางนี้ถูกนำเสนอผ่านสื่อนะครับทั้งคู่นะครับก็เป็นต่างเวลากันท้ายที่สุดแล้วก็ต้องรอว่าครม.จะอนุมัติแบบไหนนะครับ ส่วนเกณฑ์อื่นๆด้านทรัพย์สินนั้นคล้ายกับแบบเดิมเช่นเงินฝากห้ามเกิน 100,000 คือรวมทุกบัญชีนะครับทั้งฝากประจำออมทรัพย์สลากต่างๆที่ดินมีหลายประเภทถ้าที่ดินเกษตรห้ามเกิน10ไร่ที่ดินไม่เกษตรห้ามเกิน1ไร่ ทาวน์เฮาส์ห้ามเกิน25ตารางวาห้องชุดห้ามเกิน35ตารางเมตรอันนี้คือหลักเกณฑ์เก่าซึ่งคาดว่าจะใช้แบบเดิมคล้ายๆเดิมนะครับอาจจะมีหลักเกณฑ์อื่นมาเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ในเรื่องของการตัดนะครับรายได้นั้นจะดูปีก่อนหน้าทั้งปีหรือไม่ก็ปีก่อนหน้าย้อนไป2ปีอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าฐานข้อมูลจะใช้ปีไหนนะครับซึ่งเป็นการรวมทั้งปีส่วนเงินฝากที่ดินจะตัดณวันใดวันหนึ่งเช่นอาจจะเป็นสิ้นปีก่อนหน้าเป็นต้นนะครับนี่คือการยกตัวอย่างเพราะว่าหลักเกณฑ์เก่าใช้แบบนี้นะครับ ในส่วนของเงินฝากแล้วก็ที่ดินถ้าหากว่ามีการถือกรรมสิทธิ์ร่วม นะครับก็ใช้หารจำนวนคนแล้วก็แจกแจงว่าแต่ละคนเกินหรือไม่นะครับใช้วิธีนี้นะครับ และนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ อยากจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับเช่นเงินเยียวยาของประกันสังคมนะครับตอนนี้ประกันสังคมหยุดนำเสนอข่าวเงินเยียวยาแล้วทุกช่องทาง ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านใดสงสัยเรื่องเงินเยียวยาม333940 เดิมซึ่งมีการขยายระยะเวลาให้ประกันสังคมยังสามารถตรวจสอบและจ่ายเงินได้จนถึงสิ้นเดือนมีนานะครับตอนนี้ท่านใดสงสัยมีช่องทางเดียวคือต่อ1506นะครับสอบถามเป็นรายบุคคลเท่านั้นเพราะว่าประกันสังคมนะครับหยุดการนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับเหลือแค่เพียงช่องทางการติดต่อโดยตรงเท่านั้นการเยียวยาอาชีพกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถโทร1506ได้ว่ามีรายละเอียดนะครับการดำเนินการเป็นอย่างไรในแต่ละท่านนั่นเองนะครับ ในส่วนของค่าเสี่ยงภัยอสมนะครับตอนนี้ข่าวก็หยุดการนำเสนอไปแล้วนะครับมีแค่การแจ้งว่ามีการท่านนายกอนุมัติให้จ่ายนะครับเพิ่มอีก6เดือน500บาท6เดือนก็คือ 3,000 บาทก็กลายเป็นข่าวปลอมมากมายว่าแจกเงิน 3,000 บาทโดยที่ไม่ได้ระบุในหัวข้อข่าวว่าเป็นของอสมแต่ในเนื้อหาข่าวก็เป็นอสมนะครับข่าวแบบนี้เป็นการจงใจให้เกิดความเข้าใจผิดว่ามีการแจกเงินมาตรการใหม่ขึ้นมาท่านสามารถกดรายงานคลิปในลักษณะนี้ได้ว่าพาดหัวให้เกิดความเข้าใจผิดแม้ในคลิปจะพูดข่าวจริงแต่พาดหัวข่าวเป็นแบบอื่นสามารถกดรายงานได้วิธีการกดรายงานกด3จุดที่อยู่มุมบนหรือล่างของคลิปนะครับแล้วก็เลือก report หรือรายงานแล้วก็เลือกสแปมหรือทำให้เข้าใจผิดนะครับ สำหรับเรื่องของเบี้ยเสี่ยงภัยอสมนั้นนะครับก็ อยู่ในขั้นตอนนะครับว่ามีการจ่ายจะเป็นเรื่องภายในแล้วเพราะว่าด้านนโยบายจะนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องสอบถามนะครับไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่มีหน้าที่จ่ายนะครับว่า งบประมาณอนุมัติมาหรือยังเพราะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับของ ที่ได้มาในเงินกู้ต่างๆนะครับที่รัฐบาลกู้มาก่อนหน้านี้เป็นการเอามาจ่ายในเรื่องของด้านสาธารณสุขนะครับ ฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้นะครับจะไม่มีการนำเสนอข่าวเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการติดตามการเบิกจ่ายถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเช่นทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศแล้วว่ามีการกำหนดให้จ่ายหรืออาจจะมีการจ่ายแล้วก็ได้นะครับอันนี้ข้อเท็จจริงก็อาจจะแต่ละท่านอาจจะได้รับทราบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวพอสมควรแล้วนะครับก็ถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ